อ๋อสองวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
นี่แล้วคุณใช้รถอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยครับก็ช่วงนี้ก็มากับน้องก่อน ก็นั่งบีเอ็มบีเอ็มอะไรเงี้ยครับ
อืม คุณดูแบบติดหรูดีนะคะ
ไม่ได้ติดหรูครับแต่ว่า พอดีว่าพ่อซื้อให้ครับ
อะพ่อคุณชื่ออะไรคะคุณมีพ่อได้วยเหรอ
ใช่ครับ พ่อชื่อปืนบ้านโป่งครับ พ่อผมขับแลมโบครับ
ลัมโบกินี่เหรอคะ
ใช่ครับไม่ได้โม้นะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะ ลองไปดูไหมครับเดี๋ยวผมพาไปหาพ่อผมเอาไหม
ไม่เราเรายังไม่ได้บอกว่าคุณโม้เลยนะเราก็ถาม
เอาก็คุณเนี่ยคุณชอบแบบคุณชอบแบบสงสัยไงคุณคุณจะหาว่าเราโม้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ ก็อยู่คุณก็เดินเข้ามาทักเราแบบแปลกๆคุณไม่ให้เราสงสัยเลยเหรอ
ผมไม่ได้มาหลอกขายอะไรคุณนะครับ
ฮะ เราพูดเหรอว่าคุณมาหลอกขายอะไรเราอะ
ไม่ใช่ครับก็คือดูคุณสงสัยไงคุณคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า น้องผมน้องผมขับอันนี้ครับนิสสันนะครับนิสสันอะ นิสสันสกายไลน์ครับรู้จักไหม
อะไรนะคะ
นิสสันสกายไลน์ครับน้องผมอะ
คืออะไรอ่ะ
อาสามสี่ครับน้องผมชื่อตอสอะครับน้องผม
ซอส
ใช่ครับ
ซอสขอชื่อเต็มๆได้ไหมคะ
ตอตตี้ครับตอตตี้
ซอสตี้
ใช่ครับ
ชื่อคุ้นๆเหมือนเป็นปู่ของน้องเราเลยอะ
เอาเป็นปู่ของน้องคุณเหรอครับแต่ว่าเป็นน้องชายผมไง
ใช่เหรองี้คุณก็แก่สิคุณก็เป็น คุณตาเหรอ
ไม่ครับเขาไม่จริงๆตอนเขาอายุสิบ ดูดีกว่าครับ
คุณพูดอะไรนะเมื่อกี้
ไม่มีอะไรครับ
แล้ววันนี้คุณจะไปแข่งอะไรคะ
ไปแข่งเรือหางยาวครับ
ฮะ อ๋อแต่ว่าเรานึกว่าคุณเป็นนักพากย์ซะอีก
<laughs> ทำไมครับ
นักพากย์เรือหางยาวอะไรเงี้ยค่ะคุณเคยเคยฟังไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
อืมลองไปหาฟังดูนะคะเราว่าคุณน่าจะเหมาะ
ผมเป็นแค่นักแข่งครับผมเป็นนักแจวครับนักแจว คุณอยากโดนแจวไหมครับ
แจวอะไรคะ ฮะ คืออะไรคะไม่เข้าใจ
แจวเรือไงครับแจวเรือไงเวลาผมพายเรืออะไรเงี้ยแจวเรือพาไปนู่นนี่นั่นไงครับ
ไปไหนคะเออเรือ
ไป
เฮ้ยคุณเราไม่มีเราไม่มีเงินอ่ะ
พวกแบบแม่น้ำแม่น้ำ เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ
เก้าหกหกค่ะ คุณมันห้าร้อย
ผมมีสามสิบ
ไม่ไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะแว่นอ่ะ
งั้นไปกดตังค์ก่อนก็ได้ครับ
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
ไปกดตังค์ก่อนก็ได้ครับคุณผู้หญิง
เราอยู่มาถึงวันนี้เราเพิ่งเคยเห็นคนบังคับเราซื้อแว่น
ทำไมครับก็คุณบอกคุณสายตาสั้นไงคุณจะได้แบบมองเราแบบ มองชัดๆไงครับ
ฮะ
มองชัดๆไงหมายถึงว่ามองทางชัดๆไงครับ
แล้วทำไมต้องมองชัดๆด้วยอะคะ
นี่ครับคุณเห็นทวิตไหมครับคุณเห็นทวิตไหม
อันไหน ไหนคะขายเรือปล่อยเช่าเรือเนี่ยเหรอ
เขาเรียกไปรับรถแล้วครับ ไม่ใช่ครับโอ้โห ทวิตวิ่งแบงใหญ่โตบอกว่าไปขายเรืออะไร
คุณบอกดูทวิตแล้วก็ไม่รู้ว่าทวิตอันไหน
นะครับคุณไปกดตังค์สิครับ
อืมอ๋อโอเคค่ะ คุณ
ว่าไงครับ
คุณกดคุณลองกดดูคุณลองกดดู
โอ้บอกว่ายอดเงินไม่มีครับในบัญชีนี้
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วว่าตู้ตู้มันเสียนะตู้เนี้ย
ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะตู้น่าจะเสียคุณพาไปตู้อื่นได้ไหม
อ๋อโอเคครับน่าจะตังค์หมดแล้วผมกดไปแล้วฮะตัวนี้กดไปสี่ห้าร้อยล้านนะครับตัวเนี้ย
ใช่เหรอคุณดู
<laughs> อะไรนะครับ
คุณรวยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่เอานี้กดกดใช้เล่นๆนะ
แจ็คกี้ก้าวเย่เย่แจ็คกี้ก้าวเย่เย่
อืม บ้านคุณผลิตเงินหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ไม่ กดใช้เล่นเฉยๆครับไม่มีแบบไม่ได้คิดอะไร กดใช้โปรยครับโปรย
เอาปกติใช้ทำอะไรอะคะ
ก็ใช้ซื้อพวกแบบ ซื้อบ้านปลูกบ้านให้เด็กอยู่ครับ เด็กที่แบบไม่มีบ้านอยู่อะไรเงี้ย ใช่ครับ
เด็กอายุแบบ สิบเก้ายี่สิบอะไรอย่างงี้เหรอคะคุณ
ไม่ใช่ครับเด็กที่แบบที่เขาโดนทิ้งอะไรเงี้ยครับ
โดนทิ้งแบบทิ้งแบบไหนอะคะ
โดนทิ้งให้อยู่คนเดียวครับ เพราะผมตอนเด็กผมก็โดนทิ้งไง
โดนทิ้งให้อยู่คนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับโตมาผมก็เลยทิ้งเขาซะเลย
อ๋อคือคุณฮะ คุณทิ้งเด็กเหรอ
อะไรนะครับ
คุณทิ้งเด็กเหรอคะ
ไม่ได้ทิ้งครับ ผมไม่เคยทิ้งครับผมมีแต่ให้ครับมีแต่ให้ เดี๋ยวผมไปนี่ครับไปไปดูไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูรถก่อนครับ เดี๋ยวคุณจะไม่เชื่อไง
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อแว่นครับ
อ๋อแต่ถ้าเราไม่มีแว่นก็คือจะมองรถไม่ชัดนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาซื้อแว่นใหม่ งั้นเดี๋ยวผมไปรับน้องก่อนแล้วกันเพราะน้องผมยืนรออยู่ไง
แล้วแล้วรถรถเราล่ะ
เดี๋ยวผมให้คุณซื้อใหม่ก็ได้ครับ
ไม่ รถมันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่ของในรถไง
ผมซื้อของคุณก็ได้ครับในรถอะเอาเท่าไหร่ครับ
ฮะ ไม่เป็นไรค่ะคุณเก็บไปเลี้ยงเด็กคุณเถอะ
ไม่มีไม่ใช่ครับผมซื้อให้เด็กคือเด็กกำพร้าครับไม่ใช่เด็กอันนั้นหรอก
โอ้โหโอ้โหเสียงดังขึ้นมาเลยนะคะไม่ค่อยโลกเท่าไหร่เลย
ไม่ได้โลกครับไม่เคยโลกอยู่แล้วผมจริงใจเสมอครับเวลาผมพูดอะไรอะผมไม่เคยแบบไอ้นี่เดี๋ยวละ
อืมอืมค่ะเชื่อ
เดี๋ยวไปรับน้องผมก่อนครับเดี๋ยวให้น้องผมมานั่งข้างหลังไงแล้วให้น้องผมเอารถคันนี้ไปเอาไปใช้ขับรถเล่นชิวๆเฮ้ยน้องชายพี่อยู่ปะวะ ไอ้ยน้องชายพี่น้องชายพี่ไอ้ยน้องชายมาน้องขึ้นรถมาน้องเดี๋ยวพี่พาไปเอารถหน่อยวะ
ผมเนี่ยเหรอพี่
ไม่ใช่มึงเออ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวพี่ไปเอารถที่ร้างไว้ก่อนนะน้องเดี๋ยวพี่พาไปเอารถที่ร้างก่อนเดี๋ยวเองเอารถคันนี้ไปใช้ต่อเลย
นะครับพี่ยาย ได้ครับได้ครับพี่ แล้วเงินที่พี่ให้ผมเอาไปเก็บ สี่สิบเอ็ม นี่ยังว่าไงพี่เก็บไว้ก่อนเหรอ
เดี๋ยวเองเอาไปใช้เลยน้องพี่ไม่อยากใช้แล้ววะพี่เบื่อแล้วเงินก้อนนั้นอะ
ได้ได้พี่ได้ครับได้ครับ
อืมคุณนี่ใจบุญดีนะคะ สี่สิบ เอ็ม อ่ะ
ทำไมครับคุณจะเอาแบ่งไว้ใช้สัก หน่อยไหมครับ
อ๋อสักหน่อยนี่เท่าไหร่อะคะ
สามสิบครับ
สามสิบ เอ็ม เหรอคะ
สามสิบดอลเมื่อกี้ครับคุณใช้หมดยังครับ
โอ้ยใช้ทั้งชาติก็ก็ไม่หมดนะคะแบบนั้น
ไอ ถ้าจะเอาก็ติดต่อมาเลยนะครับพี่แจ็คพี่เดี๋ยวผมโอนให้เขาเลยครับ
ได้เลยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเขียนเช็คให้เขาก็ได้น้อง
ได้ครับพี่ได้ได้ได้ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นคนที่โอนเงินให้เด็กๆในสต็อกคุณเหรอ
นี่อันนี้คือไม่ใช่ครับไม่มีเด็กในสต็อกอะไรทั้งนั้นเลยครับ อันนี้คนน้องเขาดูไปแลบัญชีให้ครับ
ครับผมใช่ครับ
เรียกว่าแบบพวกบัญชีม้าครับ น้องคุมบัญชีให้ไง
อ๋อคือมีนักบัญชีเรามีอะไรอีกไหมคะ
มี มีพวกแบบเลขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเลขาเราออกไปแล้วอ้าว รถเราไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรเช็ครถก่อนครับ ฮัลโหลครับสมพงษ์ รถอยู่ไหนครับ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเอาละ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
เองเตรียมกุญแจไว้ในรถไอ้ตรงใต้ยางข้างหน้าขวาให้หน่อย โอเคสมพงษ์ได้เลยเดี๋ยวเจอกัน ที่ไหนนะ เออเดี๋ยวเองถ่ายรูปไปก็ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวปะ เองถ่ายรูปเลยพี่มาที่จุดนัดพบแล้วไงแต่ว่าเองไม่อยู่ไง เออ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  เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาโพสต์รูปให้
เมื่อกี้คุณคุยกับใครนะคะ
อ๋อคุยกับลูกน้องล้างรถครับไปเอารถมาให้
โอ้ชื่อชื่อสมพงษ์เหรอ
ใช่ครับใช่
เราไม่เคยได้ยินคนชื่อนี้มาก่อนเลยอะ
คุณไม่เคยได้ยินเหรอเพราะว่าผมทำ business ไง
อ๋อแบบมีนามฝงนามแฝงอะไรเงี้ยเหรอคะ
มันเป็นชื่อในวงการนะครับเหมือนเป็น
ใช่ครับ เอ เค เออะครับ
อืม แล้วชื่อจริงเขาชื่ออะไรอะคะ
นี่ครับ คิว พี วัน ครับเขาชื่อ คิว พี วัน
ชื่อยาวดีนะคะ
ปกติครับปกติเลย
ไม่แล้วเวลาคุณไปหาสาวๆในสต็อกนี่คุณต้องจำชื่ออ๋อ
<laughs> ไม่มีสาวในสต็อกอะไรทั้งนั้นแหละครับมันไม่มีหรอกครับสาวๆอ่ะดูน้องเขาไม่เชื่อพี่ป่ะ
เออ พี่พี่ผมไม่ไม่เป็นคนใจง่ายครับไม่ไม่ไม่แบบถ้าไม่เจอคนที่ถูกใจก็คือจะไม่รับครับ
ใช่ครับ เอ้ยเดี๋ยวรถความแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่ดีกว่านะน้องพี่ว่าคันนี้มันไม่ค่อยดีหรอกช่วงล่าง
ผมว่าน่าจะเป็นน่าจะน่าจะไม่ค่อยดีแล้วพี่ซื้อใหม่ก็ได้นะ
เออเดี๋ยวเองไปจัดการหน่อยนะเรื่องเนี้ยพี่ฝากหน่อย
นะครับนะครับ
ทำไมไม่ไปซ่อมล่ะคะซื้อใหม่เลยเหรอ
พอดีว่ามันถูกนะครับพวกนี้มันสองสามล้านเองครับ
อ๋อ
ดูดิคุณดูเบรกมันยังไม่ดีเลยอะ
ทำไมคุณไม่ไปจ้างแบบเขาผลิตรถส่วนตัวคุณเลยล่ะคะแบบคันเดียวในโลกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวคุณลองนั่งแม็กลาเรนก่อนก็ได้ครับ เฮ้ยน้องชายเดี๋ยวพี่ฝากด้วยนะน้องเอารถไปใช้เลยน้องชายเดี๋ยวเจอกัน
นะครับ เจอครับพี่เจอครับ
มาคุณผู้หญิงมานี่ครับมานี่ครับมานี่
เดี๋ยวคุณหญิงลงแล้วนะครับเดี๋ยวไปนั่งแม็กลาเรนแทนดีกว่า ครับเจอครับพี่ชายมีอะไรโทรมาเลยนะครับพี่
ได้เลยครับน้องชายพี่ขอบใจมาก
นะครับพี่ออมครับ
ที่ให้พี่ใช้รถไว้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยครับ อาจจะนั่งยากนิดนึงนะครับเพราะรถมันเตี้ยไง
อืม
เมื่อกี้คุณจะไปทำอะไรนะครับ
แล้ว คุณรวยขนาดนี้ปกติทำงานอะไรเหรอคะเผื่อแบบเราเอาไปเป็นแนวทางในการทำงานบ้างอะค่ะ
ไม่ไม่ทำครับไม่ทำเอง
อ่ะไม่ได้ทำ
ใช่ครับก็อยู่เฉยๆก็เงินเงิน
คุณ คุณขอขอพ่อคุณที่ชื่ออะไรนะ
อเล็กซานเดอร์มาร์ติเนสแม็กควายครับ
อ่ะฮะ ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนตอนแรกนะคะไม่เหมือนตอนแรก
พ่อผมมีหลายคนครับ
อืม แต่ทุกคนมีพ่อคนเดียวนะคะ
พ่อเลี้ยงครับอันเนี้ย